กะเหรี่ยง KNU ปาระเบิดอุ้มผาง ตาย 3 เจ็บ 56 แต่ชาวพม่าไม่เชื่อหาว่าไทยจัดฉากใส่ร้าย KNU เรื่องราวในวันนี้นะฮะจะเป็นคอมเมนต์ของชาวพม่าเมื่อสื่อพม่าชื่อดังแห่งหนึ่งนำข่าวที่ทางการไทยจับกุมวัยรุ่นชาวกะเหรี่ยง2คนที่เป็นผู้ก่อเหตุปาระเบิดในงานกาชาดที่อุ้มผางทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายโดยมูลเหตุจูงใจมาจากการทะเลาะวิวาทซึ่งต่อข่าวนี้เองนะฮะทำให้มีชาวพม่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบ้างก็ว่าไทยร่วมกับรัฐบาลพม่าจัดฉากใส่ร้ายกะเหรี่ยงบ้างก็ว่าไม่เชื่อว่าสองคนร้ายจะเป็นกะเหรี่ยง KNU เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าชาวพม่าจะแสดงความคิดเห็นกันว่าอย่างไรความคิดเห็นแรกสิ่งที่ KNU ทำไม่น่าจะเป็นไปได้อาจจะเป็นการสมคบคิดระหว่างไทยและ SAC หรือสภาบริหารแห่งรัฐของเมียนมาเพื่อวางแผนทำลายชื่อเสียงของ KNU ก็เป็นไปได้มีความเป็นไปได้ว่า SAC อาจส่งคนของตัวเองเข้ามาฝั่งไทยเพื่อกระทำการดังกล่าวความคิดเห็นต่อไปผมมองว่านี่เป็นการวางแผนเพื่อใส่ร้าย KNU เพราะเชื่อว่า KNU ไม่ใช่กลุ่มที่จะทำอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนแล้วก็มีคนเข้ามาตอบแม้แต่ผมเองที่เป็นกะเหรี่ยงก็เลิกเชื่อใจพวก KNU มานานแล้วความคิดเห็นต่อไปการใช้คำว่าสมาชิก KNU ถือเป็นความเสี่ยงอย่างมากเพราะเป็นการโยงเยาวชนเข้ากับการต่อสู้หรือความขัดแย้งและยังต้องมีการนำชื่อขององค์กรเข้ามาเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์โดยที่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดดังนั้นควรต้องคัดค้านข้อกล่าวหาของไทยที่พยายามโยงความผิดหรือสร้างข้อกล่าวหาแบบนี้เพื่อปกป้องชื่อเสียงของ KNU และเพื่อความยุติธรรมต่อเยาวชนของเราที่ถูกกล่าวหาความคิดเห็นต่อไปมีรายงานข่าวจากฝ่ายไทยว่ามีผู้เสียชีวิต3รายและก็บาดเจ็บ56รายรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับเหตุการณ์นี้ขอให้คดีนี้ได้รับการคลี่คลายโดยเร็วที่สุดความคิดเห็นต่อไปแม้แต่เรื่องของคดีเกาะเต่าก็ยังไม่ชัดเจนก็ยังจับคนที่พบใกล้ๆกับที่เกิดเหตุผู้ที่ทำเรื่องนี้อาจจะยังคงอยู่แถวๆนั้นหรือไม่หรืออาจจะหนีไปแล้วก็ได้ตอนนี้คิดว่าอาจจะจับคนผิดก็เป็นได้เพราะถ้าคนที่จับไปไม่ได้รับการตรวจสอบดีๆก็อาจจะถูกบังคับให้ยอมรับผิดตอนนี้ดูเหมือนตำรวจไทยจะสั่งจับตามคำสั่งของผู้ใหญ่บางคนแล้วก็จับคนไปโดยไม่รอบคอบคดีนี้อาจจะต้องการการตรวจสอบที่ชัดเจนว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นและทำไปเพื่ออะไรความคิดเห็นต่อไปอาจจะเป็นการวางแผนเพื่อให้ร้าย KNU เพราะไม่สามารถที่จะจัดการพวก KNU ได้ในลักษณะนี้ KNU คงไม่ทำแบบนี้อย่างแน่นอนความคิดเห็นต่อไปน่าจะเป็นฝีมือของพวกกะเหรี่ยงนั่นแหละตอนที่เกิดเหตุระเบิดที่ท่าเรือปูซอนตองก็เคยมีการยอมรับจาก KNU แล้วว่าเป็นฝีมือของพวกเขาเอง ความคิดเห็นต่อไป ทุกครั้งที่เกิดปัญหาใหญ่ในประเทศไทย คนพม่าก็มักจะเป็นแพะรับบาปเสมอ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาวิเคราะห์ว่า แผนการสร้างปัญหาระหว่างว้าแดงและประเทศไทยไม่ประสบความสำเร็จ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้เยาวชนกะเหรี่ยงจากกลุ่ม BGF ที่ภักดีต่อผู้นำของพวกเขา ในการสร้างปัญหากับกะเหรี่ยงและประเทศไทย ในเหตุการณ์ระเบิดที่ตลาดในประเทศไทย มีการจับกุมเยาวชนกะเหรี่ยง2 คน BGF ที่เขาพูดถึงก็คือกองกำลังพิทักษ์ชายแดนของพม่านะฮะ ความคิดเห็นต่อไป การที่ KNU จะทำแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก อาจจะเป็นความร่วมมือระหว่างไทยและรัฐบาลพม่า เพื่อทำให้ KNU เสียชื่อเสียง และอาจจะมีการใช้คนจากรัฐบาลพม่าข้ามไปยังฝั่งไทยด้วย ความคิดเห็นต่อไป ถ้าเป็น KNU ที่แท้จริง พวกเขาจะไม่ทำแบบนี้อย่างแน่นอน ถ้าทำแบบนี้เพื่อรับการสนับสนุนด้านการเงิน เพราะพวกเขาไม่เคยทำแบบนี้ตั้งแต่แรก แม้แต่เด็กๆก็รู้เรื่องนี้ดี นี่คือการกระทำที่มีเจตนาที่ชัดเจน มีการวางแผนไว้ ไม่มีทางที่จะเป็น KNU ความคิดเห็นต่อไป ฉันไม่สนับสนุนความรุนแรง ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหนก็ตาม ความคิดเห็นต่อไป เห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้กำลังทำให้ชาวพม่าเดือดร้อน ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาตั้งข้อสงสัยว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง ในประเทศไทยเมื่อเกิดเหตุการณ์ระเบิด มีการกล่าวว่าเป็นฝีมือของ KNU ซึ่งทำให้เกิดการแบ่งแยกระหว่างประเทศไทยและ KNU และพยายามทำให้ KNU ไม่สามารถเคลื่อนไหวในประเทศไทยได้ โดยการใช้กลยุทธ์แบบเดิมๆ ที่ทำให้เกิดความยุ่งเหยิงแบบนี้ ใครกันนะที่อยู่เบื้องหลัง ความคิดเห็นต่อไป ผู้ต้องหาถูกจับกุมได้แล้ว โดยเป็นเด็กวัย 16 และ 17 ปีที่ทำการวางระเบิด พวกเขายอมรับว่าเป็นผู้ลงมือ และการจัดงานในปีหน้าก็ถูกยกเลิกแล้ว นอกจากนี้ยังประกาศให้ทราบว่าเป็นชาวกะเหรี่ยงที่ถูกจับกุมโดยชาวไทย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ใช่แล้ว เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนทำจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป ถ้าคิดว่าจะทำอะไรก็ได้เหมือนที่อยู่ในพม่านั้นคิดผิด ความคิดเห็นต่อไป ตำรวจไทยจับคนร้ายได้พร้อมหลักฐานทั้งหมดที่เป็นเท็จ ความคิดเห็นต่อไป ที่ไทยนั้นไม่แน่ใจ แต่ที่พม่าเรื่องการโจมตีด้วยระเบิดจาก KNU หรือการฝึกอบรมให้ใช้ระเบิดโดย KNU นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่หลักสิบครั้ง แต่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเป็นหลักพันแล้ว ความคิดเห็นต่อไป ในช่วงเวลานี้มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้เกิดการแบ่งแยกในกลุ่มคนไทยและชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยมีการวางแผนสร้างความแตกแยกให้เกิดการต่อสู้และการแบ่งแยกกันอย่างรุนแรง ความคิดเห็นต่อไป มันเป็นแผนความร่วมมือระหว่างไทยและคนบางกลุ่มที่ไม่สามารถทำลายภาพลักษณ์ของ KNU ได้ด้วยตัวเอง จึงขอความช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจ พวกเขาพยายามจัดฉากทำลาย KNU นอกจากนี้อาจมีความร่วมมือระหว่างไทยและกลุ่มที่มีอำนาจในพม่า เพื่อจัดการกับคนพม่าที่หนีสงคราม ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่โปร่งใส และเป็นความร่วมมือของผู้มีอำนาจทั้งไทยและพม่า ความคิดเห็นต่อไป สิ่งที่ต้องระวังคือเมื่อเกิดเหตุการณ์ในไทย พวกเขามักจะไม่โทษตัวเอง แต่มักจะหาคนอื่นมาเป็นแพะรับบาป คนพม่ามักจะถูกมองว่าเป็นผู้ผิด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวัง เนื่องจากหากเกิดปัญหาใหญ่ในประเทศ พวกเขาจะพยายามปกปิดและหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือ ผู้คนส่วนใหญ่ในประเทศต่างรู้เรื่องเหล่านี้ดี อาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาใช้ความตึงเครียดและการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนเป็นข้ออ้างในการสร้างสถานการณ์เหล่านี้ ดังนั้นทุกคนต้องระวังและไม่ประมาท โดยเฉพาะคนพม่าที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ ความคิดเห็นต่อไป มันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของ KNU ด้วยการโกหก มันดูเหมือนการจัดฉากมาก มีความพยายามทำลายชื่อเสียงของ KNU ในหมู่คนไทย ความคิดเห็นต่อไป มันเป็นแผนการขับไล่คนกะเหรี่ยงที่หลบหนีอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ลูกหลานของพวกเขากำลังคิดว่าจะทำอะไรต่อไป หากชนพื้นเมืองถูกขับไล่ออกไป ความคิดเห็นต่อไป พวก KNU มาสร้างปัญหาในประเทศไทยแล้วครับ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ มันจะทำให้ KNU เสียชื่อเสียง ความคิดเห็นต่อไป จะพูดมากทำไม ในเมื่อผู้ต้องหาถูกจับกุมแล้ว เดี๋ยวการสืบสวนก็จะปรากฏความจริงออกมา ไม่มีอะไรต้องคิดยุ่งยากหรอก ความคิดเห็นต่อไป พูดถึงตำรวจไทยนะ พอได้เงินแล้วเดี๋ยวพวกนั้นก็ปล่อยตัวมือระเบิดไป ไม่ต้องไปตามหาคนร้ายเพิ่มอีก พอตำรวจไทยได้เงินจะทำอะไรก็ได้ บางทีพวกเขาอาจจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างขึ้นมาเอง ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้นะฮะ การใช้ชีวิตในประเทศไทยยากขึ้นมาก และตอนนี้ก็เริ่มกลับไปยุ่งยากขึ้นอีกครั้ง แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ KNU ของชาวกะเหรี่ยงก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ชอบวางระเบิดที่ตลาดเป็นนิสัย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความคิดเห็นของชาวพม่า ที่สื่อพม่าเอาข่าวปาระเบิดงานกาชาดไปลงข่าว เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาดไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ